FC ทุกคนเนี่ย แกงหน่อไม้สดๆ เลยนี่ บรรยากาศอยู่ห้องมานี่ ทำคลิป ทำคลิป แกงหน่อไม้ใส่กะปูนาบ้านเฮา บรรยากาศ บรรยากาศ น่ากินขนาดเลย FC ดู FC ดู ใส่ผักหวานเนาะ เฮ้ย น่ากินขนาดเลย FC ดู FC ดู แซ่บๆ มื้อนี้แซ่บๆ แกงหน่อไม้ใส่กะปู แซ่บๆ นี่ตอนกะปู เป็นหม้อเลย FC เอ้ย ใส่กะปู ใส่ผักหวาน ใส่ปลาดุก ใส่เห็ด แซ่บๆ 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 เลย แซ่บๆ บรรยากาศแซ่บๆ แซ่บๆ เลย FC ดู บรรยากาศสดๆ เลย เดี๋ยวจะซิมให้ดูนะ FC พวก บรรยากาศสดๆ เลยอยู่ห้อง แซ่บๆ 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 แกงหน่อไม้ใส่กะปูนา หม้อฟดบัวๆ เลย FC ดู เป้ย ผักหวาน ผักหวานกะปู สดๆ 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 แกงสดๆ กันเลย FC เอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวสิซิมให้ดูก่อน บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี